นี่ครับ ออกมาให้เห็นจะๆ เลยครับ นี่ครับ ครอบครัว มาเป็นครอบครัวเลย นี่ใกล้ๆ เลยครับ ตอนนี้เริ่มไว้ใจแล้วครับ เริ่มไว้ใจพวกผมแล้ว แต่ก่อนยังไม่ออกมาให้เห็นนะครับ อยู่ไกลๆ ทุกวันนี้ออกมาใกล้ๆ หวังว่าวันหนึ่งมันจะให้จับนะครับ นี่ เอาอาหารมาให้มันกิน จ๊อบ จ๊อบเว้ย นี่ ตัวนี้ห่างประมาณ 1 เมตร นี่ครับ ห่างประมาณ 1 เมตร ไม่ถึงเมตรละ นี่ครับ นกป่านะครับ ไม่ใช่นกเลี้ยง เนื่องจากให้อาหารตั้งแต่พ่อแม่ยังเล็กๆ ตอนนี้มีลูกมีหลานแล้ว